ครับเที่ยวชมต่อครับป่าพรุโต๊ะแดง ขณะนี้ก็12 นาฬิกา กว่าๆแล้วครับเที่ยงกว่าแล้ว ไม่มีแดดเลยครับวันนี้หมอกเมฆเป็น เมฆทั้งนั้นอากาศครึ้มวันนี้แล้วก็ ยุงก็ไม่เยอะ แต่ตอนเย็นน่าจะไม่เบากับยุง แต่ขณะนี้ยุงไม่มี เดี๋ยวดูชมศาลา เดี๋ยวดู พังพรกินปู มีประวัติมีภาพ ที่ถ่ายไว้ครับกระรอกสามสี สัตว์พวกนี้ก่อนนี่มีอยู่ในป่าตรงนี้ครับ ลิน ครับ หมีป่า ก่อนนะมีครับ ชะมด เซ็ต ชะมดเช็ด งูป้องทอง ตะอะไรนี่ ตะโขง เขียด วากโอ้อันนี้หรือเปล่าที่ร้องวัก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 แบบ ผมนึกว่าอะไรที่ไหนเป็นเขียดวาก นก ตีทองนกตีทอง นกเงือกดำ นก กระแตแต้แวด อันนี้คือเป็นสัตว์ที่ มีอยู่ในบริเวณป่า ก่อนสมัยก่อนครับ อย่างนี้ก็มีแต่ก็อาจจะลดอาจจะน้อยลงครับลิงลม อันนี้ อีเห็น เครือ อีเห็นเครือ ค่างแว่น ถิ่นใต้ นี่คล้ายๆลิง ข้างคาวหน้ายักษ์ ทศกัณฐ์ อะไรเนี่ย อะไรบ่าง บ่างครับ บ่างคล้ายๆข้างคาว ภาพ คือเก่าแล้ว ครับเดินจำตัว มันเป็นต่างระดับนะหล่น ครับน้ำมีบนพื้นดินมีน้ำ เต็มไปเลยทั้งกระจายอยู่ครับเป็น น้ำทั้งนั้นเลย ต้นไม้ที่ปลูกขึ้นในป่า ในป่าน้ำนะ รากไม้ ไม่เคยเห็นนะ รากกระจายเลย ต้นอะไรดูก่อน เป็นแปลกๆโอ้ต้นหยงใบใหญ่ น่าเป็นรากก่อน กระจายแปลกๆ สะพานยาวเลยครับยาวเลย ครับน้ำไหลตลอดเลยไหลเอื่อยๆไหลช้าๆ น้ำบริเวณนี้ จะมีปลาดุกลำพัน เยอะที่สุดคือปลาดุกลำพันตัวยาวครับเป็น30 เซนเป็นศอกนะครับเพราะว่ามี น้องๆที่อยู่ด้วยกัน ใส่ เลยป่าปลุไปนิดหนึ่ง ตอนเช้าผมดู ตัวใหญ่ตัวยาวครับ เท่า แขนเลย ยาวก็ประมาณ30 เซน1 ศอกครับ เขาเรียกปลาดุกลำพัน ก็เอามา ทำอาหารกินกัน น้ำก็จะเป็นลักษณะเป็นออกมาสีแดงๆเพราะว่ามันเป็น เกิดจากการทับถมของใบไม้ น่าจะเป็นตรงนี้ที่ทาง หัวหน้าอุทยานบอกว่ากำลังก่อสร้าง ไอ้สะพานตรงนี้ชำรุดเดี๋ยวเดินไปดูก่อน ว่าจะผ่านไปได้ไหม รู้สึกว่าแผ่นพื้นมัน ไอ้เปราะ นะครับเปราะแล้ว มันก็เรียกว่ามันผุแล้วครับผุ ก็เลยทางอุทยานก็เลย จ้างช่างมา ทำใหม่ เดินไปก็เป็นยุบยุบ ยุบยุบมันก็จะพัง หรือว่าสร้างเสร็จแล้วเข้าไปดู สิ้นสุด ทางเดินขออภัยในความไม่สะดวก โอ้แสดงว่า จะก่อสร้างกันตรงนี้ น่าจะตรงนี้ หรือว่าข้างหน้า เราก็คงจะไม่เดินต่อครับ ก็ขอ กลับ เดินกลับทางเดิมครับ อันนี้ก็มาอยู่ในกลาง ของป่าพรุ ที่ทำสะพานเดิน ให้ เข้ามาดูครับ เดินได้ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียวของ สะพานที่ให้นักท่องเที่ยวเดินชมครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไม้ใหญ่ทั้งนั้น สวัสดีครับ